ขบวนที่กำลังเข้ามาครับคือขบวนดีเซลราง น่าจะเป็น 317 หรือเปล่า กรุงเทพ-ลพบุรี กรุงเทพ-ลพบุรีครับ โอ้คันสุดท้ายนี่14ตัวเลยสวยๆ เป็นรถชานเมืองนะฮะที่ออกจากบางซื่อผ่านบางซื่อ แล้วก็ผ่านกม.11 ก็คือตรงนี้แต่ไม่จอดแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เขาจะจอดตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ไม่จอดแล้วแล้วก็ไปขึ้นทางต่างระดับ ไปผ่านสถานีวัดเสมียน ไปหยุดป้ายถัดไปก็คือสถานีดอนเมือง Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน